สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมา เล่าถึงข้อดีของการเป็นอัมพาตนะครับ <laughs> หลายคนอาจจะสงสัยมีข้อดีด้วยเหรอวะ คนไม่เป็นไม่รู้หรอกครับ นี่จะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ ปกติคนทั่วไปเขาก็จะหนาวขากันใช่ไหมครับ หน้าหนาว ก็จะหาถุงเท้าอะไรห่มขา แต่เราอัมพาตนี่แบบ โหสบายเลยนะครับ ขอแค่ท่อนบน ขอแค่ท่อนบนอุ่น ท่อนล่างมันจะ ขาโผล่ออกจาก ผ้าห่มก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> อันนี้เป็นน่าจะเป็นข้อดีได้อยู่นะ คือไม่หนาวขานั่นเองนะครับ แต่ก็ ต้องใส่กันมันอยู่ดีนะครับ บางทีจับไปนี่เย็นเฉียบเลยนะครับ ขาเราคือ ระบบไหลเวียนมันก็ไม่ปกติเนาะ ยังไงก็ต้องหา อะไรป้องกันนะปกติผมก็จะใส่ กางเกงนี้นะครับ ขายาว ใส่ถุงเท้า หน้าหนาวก็จะเปลี่ยนเป็นถุงเท้ายาวนะครับ ขึ้นมาถึงนี่นะ เพราะเวลานอนแล้วถุงเท้ามันชอบถลกขึ้นมา เออไม่ใช่ กางเกงมันชอบถลกขึ้นมานะครับ บางครั้งขามันงอขึ้นมาอย่างเงี้ย เอามือไปจับดูนี่โห เย็นเฉียบเลย ถึงแม้เราจะไม่รู้สึก แต่เราก็รู้สงสารมันนะครับ ไม่ใช่สงสารใคร สงสารขาตัวเองนี่แหละครับ <laughs> ก็เป็นอะไรมาเยอะนะ ก่อนนี้ก็เคยแผลไฟไหม้ตรงนี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ถ้าเรามองว่ามันเป็นข้อดี มันก็ดีนะครับ ไม่หนาวขาไง เป็นอัมพาตไม่หนาวขาไง นั่นแหละครับ ข้อดีข้อหนึ่ง ของ สิงโต นอนเฉยแท้ ทักทายหน่อย ทักทายหน่อย สวัสดีครับ ขี้อายนะครับ หมาขี้อาย ก็ไม่มีอะไรเนาะ ผมก็มารอแม่ พาแม่มาสวน ก็นี่แหละ ตั้งแต่มีรถคันนี้ก็ รู้สึกว่าจะ ไปไหนมาไหนสะดวกนะครับ อยากกินก๋วยเตี๋ยวก็ไป อยากกินอาหารตามสั่งที่ไหนก็ไป เพื่อนโทรมา พี่โทรมาก็ ฟิว <laughs> โอเคนะครับผม ถ้าใครไม่อยากหนาวขาก็ เป็นอัมพาตนะครับ ไม่หนาวขา <laughs> เขาบอกว่า ไม่มีขาเราก็จะไม่ทุกข์กับขา แต่อันนี้ก็ไม่เชิงว่าไม่มีนะครับ เรายังมีอยู่ ถึงแม้เราจะไม่หนาว แต่มันก็มี อะไรที่มันเชื่อมกันอยู่เนาะ แค่มันเชื่อมกันเฉยๆเราก็ยังเป็นทุกข์แล้วนะครับ ถ้าไม่มีไปเลยก็คือตัดออกไม่มีไปเลย มันก็จะไม่ทุกข์กับขาอีกต่อไปเนาะ ว่ากันไปเรื่อยนะครับ